เคยสงสัยไหมว่าไอ้จิ๋วๆ ในมือถือของเราเนี่ย มันถูกสร้างขึ้นมาได้ยังไง เบื้องหลังความฉลาดล้ำของทุกอุปกรณ์อย่างที่เราใช้กัน มีบริษัทนี้นี่แหละที่เป็นเหมือนพ่อมด เสกให้ทุกอย่างเป็นจริงได้ วันนี้เราจะไปเจาะลึกเบื้องหลัง ASML บริษัทที่แทบจะผูกขาดเทคโนโลยีสำคัญที่สุดในโลก เราจะพาไปทำความรู้จักกับบริษัทที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง แต่โคตรสำคัญต่อชีวิตประจำวันของเราเลย นี่ก็คือ ASML ASML เนี่ยไม่ได้เกิดมาเป็นดาวค้างฟ้าเลยนะ จุดเริ่มต้นของเขาต้องย้อนกลับไปในปี 1984 จากการรวมตัวของสองบริษัทใหญ่ในเนเธอร์แลนด์ เหมือนเป็นการรวมพลังของเหล่าอัศวิน เพื่อสร้างอาวุธสุดยอด ประมาณว่าฟิลิปเจอกับ ASM แล้วคุยกันว่า เฮ้ย มาสร้างเครื่องจักรที่จะเปลี่ยนโลกกันเถอะ แล้ว ASML ก็ถือกำเนิดขึ้นมา แล้ว ASML ทำอะไรเหรอ พวกเขาไม่ได้ทำมือถือ ไม่ได้ทำคอมพิวเตอร์ แต่พวกเขาทำเครื่องจักรที่ใช้สร้างชิป ฟังดูอาจจะงงๆ แต่ให้ลองนึกภาพโรงงานทำขนมเค้กสิครับ ASML ก็เหมือนบริษัทที่สร้างเครื่องอบเค้กสุดไฮเทค ที่อบเค้กหรือว่าชิปนี่แหละ ได้เล็ก ละเอียด และอร่อยที่สุดในโลก ทีนี้มาพูดถึงไฮไลท์ของเราครับ ASML เนี่ยเก่งกาจในการทำเครื่องจักรที่เรียกว่า DUV Deep Ultraviolet Lithography อยู่แล้ว แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาเป็นเบอร์หนึ่ง แทบจะไม่มีใครเทียบได้เลย ก็คือเทคโนโลยี EUV หรือว่า Extra Ultraviolet Lithography เจ้านี่มันคืออะไร ลองนึกภาพแสงธรรมดาที่เราเห็นกันเนี่ย EUV มันคือแสงที่สั้นกว่านั้นมากๆ เหมือนเราใช้ดินสอหัวใหญ่ๆ วาดรูป กับใช้ปากกาหัวเข็มวาดรูป แน่นอนว่าปากกาหัวเข็มจะวาดรายละเอียดได้คมชัดกว่าเยอะ และ EUV นี่แหละคือปากกาหัวเข็ม ทำให้เราสร้างชิปที่เล็กลง แรงขึ้น ประหยัดไฟมากขึ้นได้ และที่สำคัญคือ ตอนนี้ ASML เป็นบริษัทเดียวในโลกที่ผลิตเครื่อง EUV ในเชิงพาณิชย์ได้ ลองคิดดูสิครับ ใครอยากทำชิปเทพๆ ก็ต้องมาง้อ ASML เหมือนเป็นคนเดียวที่มีกุญแจไปสู่โลกอนาคต แล้วอนาคตของ ASML จะเป็นยังไง บอกเลยว่าสดใสสุดๆ ตราบใดที่เทคโนโลยียังพัฒนาต่อไป ความต้องการชิปที่เล็กลงและแรงขึ้นก็จะไม่มีวันจบสิ้น AI 5G รถยนต์ไฟฟ้า ทุกอย่างต้องการชิป และใครคือคนสร้างเครื่องมือผลิตชิปเหล่านั้น ก็ ASML ไงล่ะครับ แต่แน่นอนว่าทุกอย่างก็มีความท้าทาย ASML เองก็ต้องพัฒนาเทคโนโลยีต่อไปเรื่อยๆ อย่างตอนนี้เขาก็กำลังพัฒนา High NA EUV ที่จะยิ่งทำให้ชิปเล็กลงไปอีก นอกจากนี้เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ก็เป็นอีกปัจจัยที่น่าสนใจ เพราะเทคโนโลยีของ ASML มันสำคัญระดับชาติ ทำให้หลายประเทศจับจ้องและพยายามเข้ามามีส่วนร่วม หรือบางทีก็กีดกันในการเข้าถึงเทคโนโลยีนี้ สำหรับใครที่สนใจเรื่องการลงทุน หุ้นของ ASML ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจับตามอง ด้วยสถานะที่เป็นผู้นำตลาดและมีแนวโน้มการเติบโตของอุตสาหกรรม ทำให้หุ้นของ ASML มีการเติบโตที่น่าสนใจ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนการตัดสินใจลงทุน ปัจจัยที่อาจจะส่งผลกระทบต่อราคาหุ้นก็มีหลายอย่าง เช่นสภาวะเศรษฐกิจ วัฏจักรของอุตสาหกรรมชิป และแน่นอน ข่าวคราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีของ ASML เอง เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของ ASML บริษัทที่อยู่เบื้องหลังชิปทุกตัวที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน เห็นไหมครับว่าเทคโนโลยีที่เราอาจจะมองข้ามไปเนี่ย มันสำคัญและน่าสนใจขนาดไหน ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวเทคโนโลยีสนุกๆ และการลงทุนต่างๆ แบบนี้อีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ